ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีก5 วินาทีค่ะ5 4 3 2 1หมดเวลา โอเคค่ะและเราก็ได้ผู้ชนะของเราแล้ว
กลัวหงายท้อง
เราอะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เอามาท่านแรกก่อนเลยค่ะ
ในไลฟ์บอกตัวแดงหมดแล้วจ้
ยินดีด้วยนะ
ทำไม
า
คะ
ท่าทางไม่ดีใจเลยคะ ฮะอยากได้รางวัลแบบว่าชมเชยแบบเมื่อกี้ใช่ไหมรางวัลปลอบใจ
เนี่ ยเขาแกล้งเก่ง
ได้ไหมมีถามเขาด้วยได้ไหมก็ได้สิคะ ท่านที่สองเชิญค่ะ งั้นเดี๋ยวขอเป็นท่านนี้ก่อนโอเคถ่ายภาพนี้ก่อน โอเคค่ะและท่านที่สามค่ะ ใช้ทุกวันเลยแหมข้างหลังเนี่ยใช้ทุกวันเลยซื้ออีกก็ได้นะ <laughs>
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือกับผู้โชคดีของเราทั้ง3ท่านด้วยนะคะ
เก่งมาก
ยินดีด้วยนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็คือผู้โชคดีของเราทั้ง3ท่านนะคะ
ค่ะ
คุณอิงฟ้าคุณทำเขาละลายเลยนะเมื่อกี้นะคะคือแบบทุกคนดูตื่นเต้นมากทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาจับรางวัลผู้โชคดีอีก
เดี๋ยวรอนโมกลับมา
20ท่านที่จะได้ขึ้นมาถ่ายภาพโพลารอยด์พร้อมกับลายเซ็นของคุณอิงฟ้านะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตให้คุณอิงฟ้าจับและ
แล้วเราก็แซวนโมกันนะ
เตรียมตัวมารอด้านข้างเวทีได้เลยนะคะ ท่านแรกค่ะ คุณมินตราสุภาลี อยู่ไหนคะมาเลยค่ะมาด้านข้างเวทีเลยค่ะ ท่านที่สองค่ะ มาด้านหลังเวทีเลยค่ะท่านที่สองค่ะคุณสิริรัตน์เล็กประยูน ท่านที่สามนะคะคุณอัชรา กินลำปาอ่านผิดกินจำปานะคะอ่านผิดขออภัยนะคะคุณอัชราค่ะ
ดีด้วยนะคะอีกเนาะ ถ้ามันสั่นทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าตรงนี้มันเบียดมาก
ท่านที่สี่ค่ะคุณปิยรัตน์จันทรยุคน ท่านที่ห้าค่ะคุณพัชราพรบุญช
สู้เขา
ู
สู้เขา
ท่านที่หกนะคะคุณ
สู้เขา
นาฏกมลพิมพานุชอ่านผิดขออภัยนะคะ ท่านที่เจ็ดค่ะคุณพรพัฒน์ไพบูลย์อ้าวเพิ่งขึ้นมาเนาะ
อยากเป็นนโมแล้วเหรอ
มาค่ะ คุณ ยานกรใจไหมคลามนะอ่านผิดขออภัยนะคะบางท่านมาลายเซ็นเลยนะคะ
ข้าว ข้าวข้าว
อ่ะ
ข้าวเอาบูมมานี่มา
ท่านที่ 9ค่ะ
เอาบูมมา
คุณอัชรา
บูมมา
ซ้ำนะคะจับใหม่ไหมหรือว่าส่งตัวแทน
เดินลงมา ปล่อยเดินลงมาก็ได้ค่ะปล่อยเดินลงมาปล่อยเดินปล่อยเดิน
ได้โอเค
แป๊บนึงนะ คือมีเด็กไง
ท่านที่9นะคะคุณมนทิชาอารามศรีอ่านผิดขออภัยนะคะ
เนี่ย เปล่ามันคล้องอยู่แล้วก็ให้อุ้ม
ท่านที่ 10ค่ะ คุณอภิวรรณเจนกันค่ะ มารอด้านหลังเวทีเลยค่ะมารอด้านหลังเวทีเลย รบกวนนะคะบัตรประชาชนมายืนยันหน่อยนะคะ
นโมไม่สระผมไป 3 วันเอางั้นรอ
คุณ ทิยดาธรรมประอิดอ่านผิดขออภัยนะคะคุณทิยดานะคะ
เขาแกล้งนะคะนะเขารู้ว่าจุดอ่อนแออยู่แต่ละคนอยู่ตรงไหน
คุณโบค่ะคุณโบ เขียนชื่อเล่นมาเลยเบอร์โทรศัพท์ 098 694 Unilever นะคะท่านไหนเขียนชื่อเล่นมานะคะท่านต่อไปค่ะคุณสิริรัตน์ยอดหาน เชิญค่ะยินดีด้วยค่ะ ท่าน14นะคะคุณศาสตรพรเลืองแสงรอบค่ะคุณศาสตรพร ยินดีด้วยค่ะท่านต่อไปค่ะคุณธันรดาค่ะคุณธันรดา อิงฟ้าขาเผื่อว่าแฟนคลับจะดีใจได้อ่านชื่อเขาบ้าง อ่านไม่ออกใช่ไหมคะเพราะเป็นลายเซ็นค่ะ
คุณการประพัฒน์ค่ะ
คุณกา
แต่น่ารักนะตอนลูบหัว
รประพัฒน์นะคะ
เอานามสกุลด้วยเพื่อความชัวร์นะคะ ศักดิ์เลืองฤทธิ์นะคะ คุณการประพัฒน์ศักดิ์เลืองฤทธิ์ค่ะ
อยู่ไหมคะ
แล้วก็คุณ
ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ
ธันดา ค่ะ
อยู่ไหมคะ มาด้านหลังเวทีได้เลยค่ะ คุณ ยานวัฒน์นะคะคุณยานวัฒน์กิจพิรมโรจน์ค่ะ และท่านสุดท้ายคุณทิตาพัฒน์สิริโรธารีค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ไม่เป็นไร1 ใน 10
มารอด้านหลังเวทีเลยนะคะเอาละค่ะและแน่นอนนะคะความสนุกของเราบนเวทีแห่งนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะวันนี้มีทีมผู้บริหารนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะคะแล้วก็จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะคะในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญนะคะคุณออนนิดาวิมลวัฒนาพันธ์ค่ะรองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการพาณิชย์นะคะผู้บริหารจากทางบิ๊กซีค่ะขึ้นรับมอบช่อดอกไม้จากทางอิงฟ้านะคะเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
คุณอิงฟ้าจะเป็น ผู้ที่มอบช่อดอกไม้นะคะแทนคำขอบคุณที่เอื้อเฟื้อสถานที่และสนับสนุนกิจกรรมดีๆครั้งนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับทางผู้บริหารจากทางบิ๊กซีของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตมองกล้องโพลารอยด์นะคะยกมือหน่อยค่ะกล้องโพลารอยด์โอเคค่ะนับ1 2 3ค่ะ อีกภาพหนึ่งจะเป็นกล้องใหญ่ด้านหลังที่ยืนอยู่บนเก้าอี้นะคะ ค่ะในลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณนัสรีนเสียมไหม Vice President นะคะเรียนเชิญด้านบนเวทีค่ะผู้บริหารจากทาง Big C นะคะ ค่ะ และคุณอิงฟ้าจะเป็นผู้ที่มอบช่อดอกไม้นะคะแทนคำขอบคุณนะคะเช่นเดียวกันค่ะที่เอื้อเฟื้อสถานที่แห่งนี้ Big C พระราม 4นะคะ มองกล้องโพลารอยด์ก่อนนะคะ ภาพต่อไปจะเป็นกล้องหลักนะคะด้านหลังเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณอภิชาติสาลีคุ้มรองประธานกรรมการบริหารฝ่ายพัฒนาลูกค้าบริษัทยูนิลิเวอร์ไทยเทรดดิ้งจำกัดนะคะมอบช่อดอกไม้แทนคำขอบคุณให้กับคุณอิงฟ้าวราหะค่ะ ทางบริษัทยูนิลิเวอร์ไทยเทรดดิ้งจำกัดต้องขอบพระคุณด้วยนะคะคุณอิงฟ้าที่มาสร้างสีสันความสนุกให้กับพวกเราในวันนี้นะคะ
ยังว่างค่ะ
กล้องโพลารอยด์เรียบร้อยขอเป็นกล้องหลักด้านหลังนะคะ และก็ขออนุญาตนะคะถ่ายรวมผู้บริหารทั้ง3ท่านบนเวทีนะคะเรียนเชิญค่ะคุณอิงฟ้าอยู่ตรงกลางเลยนะคะ
จ้างลูกได้ค่ะลูกยังว่าง
โอเคค่ะผู้บริหารทั้ง3ท่านนะคะมองกล้องหลักตรงกลางนะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กล้องหลักนะคะ
โอเค ยังว่างนะ
ในลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะคะเรียนเชิญคุณภาสินีคุณออนอนงคุณไอดาราและคุณอาจองค์ค่ะด้านบนเวทีค่ะเรียนเชิญค่ะ
เขาเห็นแหละ เขาบอกโอ้โห
เรียนเชิญทีมผู้บริหารเพิ่มเติมบนเวทีนะคะเราจะทำการถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
อยากให้ทุกคนเห็นแฟนคลับยืนชูนี้ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตผู้บริหารประกบทั้งสองฝั่งเลยนะคะด้านฝั่งขวาด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
จบ แรงมากแกอย่าแรง ขอโทษได้ไหมอันนี้จิปโปะเป็นคนเลือกไว้เราไม่เปลี่ยน เธอในไลฟ์บอกว่าแกฟิลเตอร์ติดผู้บริหาร ในไลฟ์แกอย่าแรง
เดี๋ยวจะมีน้องพี่มิ้นคนหนึ่งได้ที่บอกให้ฝากถ่าย อ๋อโอเค
โอเคค่ะ
พี่ฟ้าร้องเพลงไปแล้วค่ะ
ถ่ายภาพนะคะและเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะคะคณะจัดซื้อ Big C Home Care ทั้ง 3 ท่านค่ะเรียนเชิญค่ะ
ชูก้าชูก้าลุ้น
เรียนเชิญด้านบนเวทีเลยนะคะเดี๋ยวทำการถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
ต้องพูดพร้อมกัน เราสนใจจะ
ฟ้าเดี๋ยวได้เขินจริงอะ เดี๋ยวได้เขินจริง
เขาบอกว่าผู้บริหาร
เดี๋ยวให้เขาลงก่อนนะเดี๋ยวให้เขาลงก่อนนะ
เขาบอกว่าผู้บริหารทำท่าจิบโป๊ะกันเต็มเลย
เชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ
พวกเราอย่าแรงสิ
โอ้ยน่ารัก
ยิ้มไม่ได้ อย่ายิ้มเยอะ
ปวด
เจ็บเจ็บ ซูมได้แค่นี้แล้วค่ะเดี๋ยวจะชูก้าชูก้ารุนนะรอก่อน
เดี๋ยวเราให้เขาจริงจังเสร็จก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไล่สับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวรอเขาจริงจังเสร็จก่อน อย่าสระผมก่อนเราจะซักผมกันแล้วรอ
ยังอยู่กับเราบนเวทีนะคะขอเรียนเชิญทีมเอมอีกหนึ่งช็อตนะคะถ่ายภาพคู่กับ
กำลังถ่ายรูปกันอยู่
คุณอิงฟ้าบนเวทีนะคะเชิญค่ะ
เมื่อยมาก เมื่อกี้ถ้าเปิดเบนซ์มันจะขิดใช่ไหม
พี่แจงพี่แจงพี่แจง พี่แจงต้องเช็ด ข้างในนะ
ดูเขาทำหน้าดิ หน้าเขางงนะ
โอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะทีมเอ็มจากยูนิลิเวอร์เดี๋ยวเรียนเชิญคุณอิงฟ้านะคะถ่ายภาพแบบคณะทีมผู้บริหารนะคะบริเวณด้านล่างนะคะด้านหน้าเวทีเลยค่ะเชิญค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะคุณอิงฟ้าและผู้บริหารเราจะถ่ายภาพโพลารอยด์เป็นหลักนะคะเดี๋ยวมองกล้องโพลารอยด์ก่อนแล้วจะตามด้วยกล้องหลักนะคะท่านต่อไปเชิญค่ะ
คุณปุ้ยครับ อันนี้เหมือนเก้าอี้มันไม่มีใครนั่ง
กล้องโพลารอยด์นะคะ ช็อตต่อไปจะเป็นกล้องหลักนะคะ ผู้บริหารท่านต่อไปค่ะเชิญค่ะ
มันจะไม่เห็นพี่ฟ้าฉันจะต้องยืน แก ตอนนี้ฉันก็ยืนอยู่ตรงพระ
กล้องโพลารอยด์ก่อนนะคะ
โอ้
กล้องโพลารอยด์เรียบร้อยขอเป็นกล้องหลักนะคะด้านหลังค่ะ
ฉันต้องยืดแล้วแหละ ยืดแม่งสุดไปเลย
เรียนเชิญท่านต่อไปค่ะ
เห็นหน้าทุกคน
กล้องโพลารอยด์นะคะ กล้องหลักค่ะ เรียนเชิญผู้บริหารท่านต่อไปค่ะเชิญค่ะ ค่ะเรียนเชิญท่านต่อไปค่ะ ท่านต่อไปค่ะเชิญค่ะ
อันนี้คือผู้โชคดีที่ได้ถ่ายรูป ถ้าจำไม่ผิดนะ
เชิญค่ะท่านต่อไปค่ะ
เนี่ย ผู้โชคดีที่ได้ที่แบบจับฉลากได้เมื่อกี้นี้ แล้วแบบได้ถ่ายรูป
เชิญท่านต่อไปค่ะ
เห็นอยู่ใช่ไหมทุกคน
ค่ะเชิญท่านต่อไปค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแบบหมุนลองให้ดูคนรอบๆนะว่าแบบเยอะขนาดไหนนะ เพราะเขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ คนเนี้ย คือเยอะมาก ค่อนข้างเบียดในระดับหนึ่ง
และท่านสุดท้ายนะคะ และเดี๋ยวคณะผู้บริหารนะคะท่านสุดท้ายนะคะเชิญค่ะ
เดี๋ยวพี่ฟ้ามีอะไรตรงบูซันซิลอีก
เชิญค่ะ เมื่อสักครู่นะคะเราทำการจับรายชื่อผู้โชคดี 20 ท่านนะ คะมี 3 ท่าน
อ๋อไม่ใช่อันนี้ฝั่งผู้บริหาร
น่าจะไม่อยู่ในงานนี้แล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตจับเพิ่มอีก3ท่านค่ะ ขอให้เป็นผู้โชคดีนะคะจะได้ถ่ายภาพร่วมกับคุณอิงฟ้านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณอิงฟ้าจับเพิ่ม3ท่านนะคะ
กองทัพ พี่ฟ้าไปไหนแล้ว ทุกคน รวมกันมีไม้มันก็จะดี
สำหรับผู้โชคดีของเรานะคะเตรียมตัวเลยนะคะท่านต่อไปนะคะอีก3ท่านนะคะคุณกรณ์จิราพรเกษมประเสริฐ บ้านหลังอิงฟ้าค่ะ กองทัพอิงฟ้าค่ะ มาเลยค่ะมารอด้านหลังเวทีเลยค่ะ3ท่านที่ประกาศรายชื่อไปนะคะส่วนผู้โชคดีของเราท่านแรกนะคะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะมา เดี๋ยวขอให้ผู้โชคดีเข้าฝั่งขวามือนะคะ ผู้โชคดีเข้าฝั่งขวามือค่ะ
เดี๋ยวจะพยายามไปตรงข้างหน้าให้นะ โทษนะครับขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับขอไลค์ให้กองทัพนิดนึงขอบคุณครับ
น้องบอกว่าน้องขอสวยฝั่งซ้ายเดี๋ยวจัดให้นะคะเข้าฝั่งขวาเอา เราต้องเลือกภาพที่ดีที่สุดนะคะ
พี่เขาใจดีมากพี่ให้เขาพี่ให้เขาให้พี่เข้ามายันแบบจะสุดแล้วอีกแป๊บนึงก็คือรูเข้าไปในรูจมูกพี่ฟ้าแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเราจะถ่ายหนึ่งช็อตเป็นกล้องโพลารอยด์และกล้องหลังหนึ่งช็อตนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วอย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนเพราะว่าอิงฟ้ายังอยู่กับเราและจะเซ็น่ลายเซ็นในรูปโพลารอยด์นี้ให้กับทุกท่านกลับบ้านไปด้วยนะคะ
ใช ดูซิว่ากองทัพแม่จะมาไหม
ดีใจเหมือนได้เลย
แต่แม่มาแล้วปรบมือให้แม่ด้วยนะ
กล้องหลังด้วยนะคะ
ดีหน่อยตรงที่
<laughs> ชอบความเป็นแฟนคลับแฟนคลับของคุณนี่เหนียวแน่นมากๆนะคะน่ารักมาก ท่านต่อไปเชิญค่ะ
ทุกคนหยิบของ
เตรียมท่ามาสักหนึ่งท่าไว้ถ่ายรูปกับอิงฟ้าได้เลยนะคะ
ไอ้แยม
กล้องโพลารอยด์แล้วเป็นกล้องหลังนะคะ เอาหมวกเปิดนิดนึงไหมคะจะได้เห็นด้านในหน้าหน่อยเอาเงยเอาก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบได้เลย <laughs> มีความอิจฉาเกิดขึ้น สงสัยทำบุญด้วยผลิตภัณฑ์จากยูนิลิเวอร์นะคะ เลยได้มาถ่ายรูปคู่แบบนี้อ๋อจริงๆแล้วเราซื้อไปทำบุญได้นะ
ไม่อยากทำรูปหัวใจอะอยากอยู่ในใจพี่ฟ้าได้ปะ ทุกคนว่าไง นี่เนี่ยเดี๋ยวเรารอดูแม่ทัพรอดูแม่ทัพ แม่ทัพกูอยู่ไหน เฮียพัด
มีคนอิจฉาเล็กๆนะคะ
เฮีย
มือแอบสั่นเบาๆนะคะ
ไม่เห็น คือต่อให้จะเดินจะลุกจะเดินจะนั่งก็คือมองเห็นตลอดเลย
พี่เขาตัวแข็งไปหมดแล้ว
วันนี้ให้ทายว่ากองทัพใครจะมา
กล้องหลักเลยค่ะ
กองทัพใครจะมา
ทุกท่านที่ได้ถ่ายภาพกับคุณอิงฟ้า2ช็อตนะคะช็อตแรกเป็นกล้องโพลารอยด์กล่องที่ช็อตที่2นะคะจะเป็นกล้องหลักนะคะ
ตอนนี้ไม่เห็นว่าใครอยู่ข้างหลังเลยทุกคน
ถ้าเรียกคุณลุงจะโกรธไหมคะช่างภาพหยอกๆนะคะเรียกคุณพี่เรียกคุณพี่ อุ้ย คนแรกๆแค่อยู่กลางหลังคนนี้ถึงเอวแล้วค่ะ เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
อ๋อส่งพี่แอลมาทุกคน อ๋อแต่เขาน่าจะให้ใส่แมสนะไม่ให้ถอด เท่าที่แบบเห็นนะ พี่รัฐพี่รัฐพี่รัฐ อ๋อกิฟมาเห็นกิฟแล้ว พี่แอลน่าจะเป็นชื่อที่จับได้มากกว่าถ้าจำไม่ผิดเพราะว่ากองทัพจะอยู่ข้างหลัง เห็นกันตาแล้วเห็นปะ มาพร้อมกับพ็อป
นี่มีของมาฝากด้วย เชิญท่านต่อไปค่ะอ๋อคนนี้ที่เต้นอยู่ตรงด้านหลังหน้าเคาน์เตอร์แว่นพอดีนะคะ มารยาทดีขอ
โอ
กราบ้ก่อนแล้วค่อยกอดนะคะ โอเคค่ะกล้องหลักอีกหนึ่งรูปนะคะ มารยาทดีค่ะ เขาสร้างสีสันให้เราอยู่ด้านหลังเมื่อกี้นะคะ
แอนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือจะบอกว่า
โอเคค่ะ
ไม่ปกติจะไม่ได้ถ่ายรูปคู่กับอิงฟ้า
เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
พี่แอลพี่แอล แอล แอ ว กองทัพอิงฟ้า
เชิญท่านต่อไปค่ะ
เขาโกรธอะไรกันมา
จริงๆแล้วเราก็มีอะไรแปลกๆให้ดูอยู่เรื่อยเลยนะคะ แฟนคลับน่ารักทุกท่านเลย
ขอบคุณครับ
สองภาพนะคะสองช็อตเลยค่ะ โอเคค่ะเชิญท่านต่อไปค่ะ ให้เหรอคะ โอเค
เพิ่งเห็นเหมือนกันพี่ฟ้าบอก
สวยแบบนี้ไหมคะอิงฟ้าคะ เดี๋ยวเหมา
เอ้ย
ผมยาวถึงก้นเลยค่ะ สวย
แกก็สวยเกิน
อิงฟ้าข้างๆนี่คือเป็น AR ใช่ไหมคะหรือเป็น AE คะ เอาสิเขาขายงานให้คุณด้วยนะ บีซันไลเข้าได้นะคะแฟนคลับบอก เขาขายงานให้ด้วย ว่างค่ะเมื่อกี้ยังบอกงานแน่นอยู่เลย
กันตาละกันตาละ
อ๋ออยากเห็นพี่อิงฟ้าซักผ้า
เอว เอว เอวเจ็บ อ้าว
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับแฟนคลับทุกท่านผู้โชคดีของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญอิงฟ้าด้านบนเวทีเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เชิญค่ะ เอาละค่ะ
เอาคราวนี้กูออกไม่ได้ละทุกคน
ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราพูดคุยกับคุณอิงฟ้ากันหน่อยดีกว่านะคะเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้มาเจอแฟนคลับ
กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม
น่ารักเหมือนเดิม
ก็จริงๆจะมีอยู่เดือนที่แล้วค่ะ ก็จะได้เจอกันบ่อยมาก เพราะว่าจะเป็นช่วงแบบประกวดมิสแกรนด์ตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยก็จะเป็นงานแบบทางหน้าจอซะส่วนใหญ่จะเป็นงานแบบ secret ที่แบบเรายังบอกแฟนคลับไม่ได้ ก็จะไม่ค่อยได้เจอกัน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นงานที่เหมือนแบบได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าคิดถึงทุกคนมากๆนะคะ
เมื่อยชิบเอง
อยากให้รู้ว่าแบบคิดถึงมากๆจริงๆ
คิดถึงเหมือนกั น
และทุกคนคิดถึงอิงฟ้าไหมจ๊ะ
คิดถึงเหมือนกั น คิดถึง
จะบอกว่าทุกคนคิดถึงอิงฟ้าจริงๆและมารอกันตั้งแต่เช้าแล้วนะคะอิงฟ้าเมื่อกี้เราได้ยินเสียงปรบมือจากแฟนคลับแล้ว ทีมงานทุกคนคะเราปรบมือให้แฟนคลับกันบ้างดีกว่าน่ารักมากๆเลย มารออิงฟ้ากันตั้งแต่ช่วงเช้าจริงๆนะคะแทนคำขอบคุณเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราให้อิงัฟ้าฝากผลงานกันดีกว่าตอนนี้มีผลงานอะไรกันบ้างคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคร บ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ซีรีส์ Show Me Love ค่ะ สามารถสมัครYouTube Grand TV เป็น member ได้นะคะ ก็จะสามารถดูได้ทุก EP เลย ตอนนี้ก็ on ไป 2 EP แล้วค่ะ รวมถึงเดี๋ยวมีผลงานที่
ค่ะ
เสียดายมากที่ยังไม่สามารถบอกได้อีกหลายๆ ผลงานที่จะได้เจอกันในเร็วๆนี้นะคะ
อุบไว้ก่อนนิดนึง
รวมถึงก็ฝากซันซิลไว้ด้วยนะ
ทำดีค่ะ
ผมยาวเร็วค่ะ
ผมยาวเร็วมาก
ผมเสียต้องบำรุงแต่ถ้าผมรักคุณต้องซันซิล
อ่ะ ทีมแฟนคลับส่งจูบให้ใหญ่เลย เอาละค่ะ แล้วก็ช่องทางในการติดตามกันบ้างดีกว่านะคะเผื่ออยากจะติดตามในช่องทางนะคะ จะเป็นIG นะคะมีไหมคะ
มีค่ะ จริงๆก็สามารถติดตามพี่ฟ้าแล้วก็น้องๆ Miss Grand Thailand รวมTop 10 MGI แล้วก็ MGT นะคะ ได้ทางทุกแพลตฟอร์มของ Miss Grand Thailand หรือว่า Miss Grand International ได้เลยค่ะ ส่วนช่องทางของพี่ฟ้านะคะ ก็อิงฟ้าวราหะได้ทุกช่องทางเช่นเดียวกันค่ะ
และนี่ก็คือคนสวยมากความสามารถของเราค่ะ คุณอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณอิงฟ้าไปพักผ่อนด้านข้างเวทีสักครู่หนึ่งนะคะ ส่วนใครที่